สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่เก่งก็จะพาทุกคนไปวัดหมื่นไวย์นะครับผมไปชมอุโบสถเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีนะครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณภายในวัดนะครับผมนี่ก็เป็นประตูทางเข้าวัดนะครับผมจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมให้ทุกคนได้กราบไหว้และบูชาแล้วก็ที่เป็นที่จอดรถนะครับผมเนี่ยดูที่กว้างขวางมากเลยนะครับผมและที่สำคัญนี่ก็มีไอ้นี่ด้วยเจ้ากลวยเผือกยืนอยู่หน้าโบสถ์หลังใหม่อันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นวัดหมื่นไวย์ก็เป็นหลักกิโลบอกว่าไปวัดหมื่นไปไปโบสถ์ร้อยปีนะครับอันนี้ก็เป็นป้ายบอกว่า เออบอกว่าจะไปไหนไปไหนนะครับผมนี่ครับและที่สำคัญในวัดก็จะต้องมีของขายนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นขนมโบราณนะครับผมอันนี้เป็นขนมผิงที่เขาทำแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนี่จะพาให้ดูใกล้ๆนี่เป็นข้าวตังนะครับผม ข้าวตังหรือเขาเรียกอะไรนะเออพี่เก่งก็ไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกันนี่ก็กำลังทอดใหม่ๆเลยนะครับผมดูสีสันน่าอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยดูดิผู้คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกศร ทางเดินเข้าไปโบสถ์ร้อยปีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นมีพระอาจารย์เพื่อท่านผู้ชมคนไหนแบบญาติโยมมาทำบุญถวายสังฆทานเออท่านก็จะได้เออรับสังฆทานเอาไว้ได้นะครับผม นี่ก็เป็นพานดอกไม้พี่เก่งก็ถ่ายมาเฉยๆนะครับผมนี่เป็นห้องน้ำสะดวกสบายให้เข้านะครับผมนี่ก็เป็นอุโบสถหมื่นไวย์นะครับผมนี่ครับก็เป็นบริเวณก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์นะโอ้ก็มี ดอกไม้ประดับประดาทางเดินนะครับผมก็มีรูปปั้นปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาฉลามยืนสองขาด้วยเอออย่างเท่นี่ก็เป็นอุโบสถนะครับผมภายนอกนะครับผมนี่ครับ โอ้ดูเก่าแก่แจ้ดูว่าเหมือนแบบเขาอนุรักษ์เอาไว้ได้แบบสมบูรณ์นะครับผมและที่สำคัญก็มีหมานอนตากแดดนะครับผมเป็นรปภเฝ้าทางเดินนะครับผมแต่ก็มีกังหันลมอยู่ในน้ำด้วยนะครับโอ้สีสันนี่ก็เป็นทางเดินที่จะไป อุโบสถหลังเก่านะครับผมก็มีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้บูชาด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอุโบสถนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปข้างในนี่ก็เป็นทางเดินนะครับอันนี้ผู้ก็จะมีผู้คนก็เริ่มทยอยหลั่งไหลมาเพราะมันเป็นวันธรรมดานะครับผมนี่ก็จะเป็นศาลาทอดเข้าไปอุโบสถ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องถอดรองเท้าเข้าไปด้วยนะครับจะมีชั้นวางรองเท้านะครับผม นี่ก็เป็นทางเดินอีกมุมนึงนะครับผมนี่นะครับ พอพอเดินเข้ามาตรงศาลาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีที่ จุดธูปจุดเทียนนะครับอยู่หน้าโบสถ์อุโบสถนะครับผม นี่ครับก็เป็นทางเข้าประตูอุโบสถนะครับผมแล้วก็กังหันอีกมุมนึงนะครับผมที่พี่เก่งถ่ายมาให้ดูนี่ก็เป็นประตูทางเข้านะครับผมและที่สำคัญห้ามเหยียบธรณีประตูนะครับก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับผมมีระฆังอยู่หน้าโบสถ์แล้วตอนนี้ก็จะมีผู้คนกำลังจุดกำลังกราบไหว้บูชาองค์ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในนะครับองค์นี้เป็นปางปางป่าเลไลนะครับผมที่ผมได้ข้อมูลมานะครับผมอย่างเมื่อครั้งสมัยอยุธยานะโหเก่าแก่ร้อยปีมากนี่เป็นบริเวณภายรอบๆนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเออ นะครับนี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของอุโบสถนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ